เขาเรียกว่าเป็น ingredient mix local ingredient ส่วนผสมของพื้นถิ่นอย่างแท้จริงของท้องถิ่นค่ะแล้วก็เป็น traditional ใช่ไหมที่ที่ที่เขาเรียกว่าความเป็นความเป็นความดั้งเดิม ผสมผสาน กับนวัตกรรม แล้วก็ต้องยกระดับเพื่อให้ ให้ให้เกิดคุณค่าต่อสุขภาพด้วย
ตอนนี้กำลังทำขนมบัวสาย
ตอนนี้เราใช้ ขนมเนี่ยส่วนไปส่วนส่วนติดต่อก็
โบราณ วัตถุดิบโดยใช้
เดี๋ยวเราใส่พรุ่งนี้เราค่อยปั่นข้าว
บัว บัวแดงนะครับ นี่สูตรของดรอรุณศรี
ทีมตัดบัวไม่ให้เหลือใย
เปิดเปิดถ้าให้หนูเอาไปออก
เอาไปทำอะไรตัดบัวไม่ยายเอาไปทำอะไร
นะ
ทำขนมค่ะแล้วก็เก็บไว้ทำ
ที่ไหนคะที่ สยามริเวอร์เนี่ยหั่นแล้วจะนำไปปั่น
ทำขนม ทำขนมบัวสายโบราณวัตถุดิบคือ
บัวสายโบราณ สายบัว
สายบัวนี่นะบัวอะไรครับเนี่ย
บัวแดง บัวแดงค่ะ
นี่ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรอ่ะ
มะพร้าวค่ะ
ขูดมะพร้าว
ขูดมะพร้าว ข้าว
แล้วก็ปั่น
แป้งข้าวเจ้าเท่าไหร่
ไหนหนึ่งถ้วยตวงค่ะ
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวง
ถ้วยตวงแป้ง
อันนี้ใช่ไหมให้ข้าวเจ้านี่นะ
แป้งมันสองช้อน
แป้งมันสิบสองช้อนโต๊ะ
เกลือน้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาล
เกลือหนึ่งส่วนสี่นี่เคล็ดเคล็ดลับของ ดรอรุณศรีเลยนะครับเนี่ย ขันกะทิโดยไม่ใส่น้ำนี่โดยการนำมะพร้าวไปนึ่งนะครับ นึ่งพอร้อนๆแล้วก็เอามา บีบ นี่กะทิไม่ใช้น้ำเนาะ นี่คือสูตร เทคนิคเทคนิคเนาะไม่ได้สูตรลับใช่ไหมครับ
เทคนิค
เทคนิคเทคนิคก็ตั้งซึ้งรอเลยบางคนไปด้านเดียวตลอดด้วยมีเคล็ดลับอีก
พวกเราเนี่ยชอบโย่งโย่งบอกเขาก่อน ต้องให้เขาสอดใส่เราไว้ เราไม่รู้อะไร
ต้องใช้ไม้ต้องใช้ไอ้กระบวยไม้ไผ่ไอ้ไม้เนาะถึงจะ เข้าคอนเซปต์เนาะ
อยากให้ใช้มือมากกว่าเพราะว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็เป็น handicraft ได้ฝึกหยอดได้
อันดับ
คืนทุนเอาที่อาจารย์นุ่นเลย
นี่หน้าตาก่อนที่จะนึ่งนะครับ เราจะนึ่งไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ขนมบัวสายโบราณมาจากอะไรคะ บัว ของ NONGBUA RAWE ค่ะ เรามีอะไรคะอัตลักษณ์เอกลักษณ์
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ อร่อยมาก
มันละมุนในปากจริง
อ้าว
เขาเรียกว่าลื่น
อร่อยมากเลย หมดแล้วผมกิน
ขนมบัวสายนะคะ
บู
ต้องมาทานที่ละเวค่ะ อร่อยมากค่ะ
texture เนี่ยมันมีความแบบ เหมือนเส้นมะพร้าวอ่อนๆ
ใช่ใช่
กินแล้วแบบเหมือนมะพร้าวอ่อน
ตกลงว่ามันเป็นมะพร้าวหรือเป็นอะไรผมกินหมดแล้วอะ
NONGBUA RAWE เท่านั้นไม่มีที่อื่นนะครับ
ในทริป
ไปทริปสุขภาพ wellness NONGBUA RAWE นะ